ครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับอาจารย์เรืองอีกแล้ว
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
นี่วันนี้เรามา first ลำใหม่กัน
Carawan นะครับ อันนี้เป็นลำของพี่แจ็คเพิ่งได้มาใหม่ลำนี้
ครับ ครับผมลำใหม่ผมนะ
ลำนี้โคตรสะดวกสบายนะครับ มีสตาร์ทสวิตช์นี่
สตาร์ทโดยรีโมท
สตาร์ทรีโมทสะดวกสบายจัดใช่ครับ
สตาร์ทรีโมท สตาร์ทเปิดปิดที่รีโมทนะครับเดี๋ยวเราไปชมกัน
เราจะมาเปิดไฟนะครับดูไปชมมันจะเป็นยังไง
วันนี้เราอยู่ที่ชมรมฐานบินเน็ก
นี่กับไม่แซน
ฐานบินกำแพงแสนนะครับ
ไอตัวนี้ปีก2
นี่
เมตรเนาะ
2 เมตรครับไซส์2 เมตรครับไซส์90แล้วก็ปีก2 เมตรนะครับลำใหญ่
นี่เป็นเครื่องนะแนะนำหน่อยเป็นเครื่อง
เครื่อง
BLV นะครับ
อะไรนะ
35cc
ครับผม
เป็นน้ำมันเบนซินนะครับ
เบนซิน ไหนเราสตาร์ทโชว์ดูหน่อย
สตาร์ทอีกรอบเลย
เราใช้ แน่โอ้โหสงามไป โอเคเดี๋ยวเราให้จานเรืองได้
เริ่มครับ
first flight นะครับ
ลองแท็กซี่ดูหน่อยครับ ล้อช้าขึ้นเลย
ฮะ
ล้อช้าขึ้นนะ จับเครื่องนะครับ
โอเค
ไม่ได้ทิม
เช็คระบบเรียบร้อยครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไป
ไฟ
สตาร์ท first กันเลยครับไป
ค่อนข้างจะฟัง
ลงขวางด้วย
เตอร์โยนทิ้งเลย ใช้แล้ว
เฮ้ยโยนไม่น่าเผื่อลำนี้ขาย
ครับผมเตรียม
ครับผม ครับ
take off นะพี่เรือง
พร้อมครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
โอเคไปเลยครับ first flight ครั้งแรก
Let's go
โอ้
เงี้ยใช้ได้
สบาย bird bird เลยครับผมพี่บอย bird bird คืออะไร
สบายสบาย
สบายสบาย เป็นไงครับอาจารย์เรืองครับ
ชิวๆครับ
ชิวๆนะ
ถ้าลุงปะ
เครื่อง
นิดหนึ่งต้องทิมลงหน่อย
บินชม
เดี๋ยวเรา first ไปให้ลูกปะบินโดยตรง
ครับผม
ลุงป่าสาวป่าชม
เชื่อมใช่ไหม
นี่ต้องทิมหน่อยครับตอนนี้ ก็อาจจะมีกินซ้ายเล็กน้อย
ครับทีมนิดนึงเพราะเครื่องบินกินซ้ายใช่ไหม
อันนี้พี่แจ็คประกอบดีแล้วใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ประกอบดีแล้วใช่ไหมเนี่ย
โอ้
น็อตเนิร์ดเมื่อกี้ไข่ใส่ครบนะ
เฮ้ยน็อตหล่นนะเห็นไหม นี่ครับไซส์ ปีก2 เมตรนะครับไซส์90นะครับเครื่อง 35cc
ถ้าเร็วเกินมันก็เหนื่อยมันก็มี balance อะ ล้อบินพอดีพอดีพอไม่เร่งเยอะแล้วพวกนี้
ใหญ่บิน60
ลำนี้บอกได้เลยครับชุดไฟระบบข้างในดีมากครับ นะพี่เรือง
โคตรดีครับเป็น
ดีเป็นระบบอะไรนะ
U3000 ครับ
อยู่
ระบบฟู